อืม อ้าม <laughs> ตีเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเดทกันหนึ่งวัน ตามคำเรียกร้องของหลาย ๆ คนนะคะ ที่ดูในช่องเราบอกว่าอยากเห็นเด็กชายขาวอีกเนาะก็วันนี้พี่เล็กพาจังมาที่ห้างอะไรคะ
พารากอนครับ
พารากอนทำไมเราต้องมาสยาม
ก็ถ้าเกิดว่าเรายังเป็นวัยรุ่นกันอยู่ใช่ไหม
<laughs>
ถ้าจะเดทก็ต้องที่สยามสิใช่ป่ะ
อ๋อ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราเป็นวัยรุ่นเนาะเรามาเดทกันก็ต้องมาสยาม
ใช่
แล้วถ้ามาสยามต้องไปร้านอะไรคะ
สยามมีร้านอะไรบ้างวะ
<laughs> ถ้าเดทกันเราต้องกินอะไรต้องทำกิจกรรมอะไรอ่ะ นอกจากดูหนังอะไรเงี้ย
ก็มานั่งหาร้านคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยดื่มกันเลยนั่งชิลๆนั่ง
อ๋อคาเฟ่ดื่มกาแฟกินขนม
นั่งมองตา
ว้าย <laughs> หวานเจี๊ยบ <laughs> ขนลุกขนลุกขนลุก ก็วันนี้เราจะไปกินขนมกันเนาะ เพราะว่าเราจะเดทกันหนึ่งวันเป็นแฟนกัน เราก็จะย้อนวัยเหมือนเราเป็นวัยรุ่นใสๆแบ๊ว
เออ เอ้ยพี่ไม่ต้องย้อนพี่วัยรุ่นอยู่แล้ว
ๆเด็กอยู่แล้วเหรอ <laughs> วันนี้พี่เล็กจะพาไปร้านอะไรคะ
อ่าฟูกุคอสทูครับ
ทำไมไปร้านเนี้ย
เขาบอกว่ามีของดีเด็ด
โอ้ ของดีเด็ดเลยเหรอโอ้แล้วก็อยู่หน้าร้านพอดีเลยเนาะ
ใช่ใช่ อ๋อเหรอ
<laughs> ถึงแล้วเดินกลับก่อน โอเค วันนี้เราจะมากินขนมกันที่ร้านฟูกุ Cross ทู นะคะ ซึ่งปกติร้านฟูกุอ่ะเขาก็จะแบบขายพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเดียวแต่ว่าอันเนี้ยเป็น
อ่าใช่
Cross ทู ก็คือเขาอ่ะจะมีพวกขนมแล้วก็เมนูต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเดทกันที่นี่แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะจ๊ะ ว้าว นี่และนี่เป็นขนมอะไรคะ
เป็นขนมชาไทยนะฮะ
เมื่อกี้เราดึงขึ้นเนาะ
อ่า
สนุกมาก สนุกคนเดียว <laughs> คือน่ารักมากทุกคน มันดึงปุ๊บใช่ไหมแล้วชามก็แตกฟู่ลงมาคุมนะคะ แล้วเขาบอกว่าอันนี้คือเป็นชาไทยแบบชาผู้ดีอ่ะ คือมันจะไม่ได้แบบเป็นน้ำตาลจ๋าอะไรอย่างเงี้ย เหมือนถ้ากินชาเขียวมันก็ต้องขมหน่อย อ่ากินชาชานะ แล้วก็มีคู่กับชาด้วยนะคะ มา จึง หอมดีนะชา
อันนี้เขาบอกว่าให้ทานให้อร่อยนะคะ
อืม
อ่ะ
อ้าม <laughs> ตีเลย ชอบถาดเขามากเลยพี่เล็ก น่าขโมยกลับบ้านมากเลยเนาะ ถาดสวยอะ นี่จะบอกว่าชอบบรรยากาศร้านมาก คือร้านอะอยู่ชั้น G นะคะของโซนสยามพารากอน อยู่ตรงข้ามกับ Another House เลย ก็อยู่แถวโซนที่เป็น ซุปเปอร์คาร์ parking อะซึ่งตรงเนี้ยก็คือติดน้ำเห็นไหมนี่ นี่คือวิวร้านคาเฟ่นะทุกคนติดน้ำสวยมาก อุ้ยดูดิ มันเป็นเนื้อเค้ก นี่
ต้นไม้หมดต้นแล้วเนี่ยใบไม้หมดต้นแล้ว
ใบไม้อะไร
เด็ดมาก
เด็ดมาก
ว้าย <laughs> มุกแบบนี้เขาเล่นกันด้วยเหรอ <laughs> อ่ะอ่ะชิมชิม อ่ะ
เค้กนุ่ม
อืมเนื้อเค้กคือหอมเหมือนเนยเนาะอืม อร่อย นี่อันนี้เป็นวิปครีมค่ะ
Wow!
อร่อย
และอันนี้คืออะไรคะ
Fluffy Strawberry ครับ
fluffy แล้วมันต้องแบบเด้งๆเหมือนแพนเค้กเด้งได้ปะ
เด้ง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 ดึงเด้งดึงเด้งดึงอ่าพูดถึงเด้ง
ที่ญี่ปุ่นไหนเด้งดึงอันไหนเด้งดิเด้ง <laughs> นี่มีน้ำชามาให้ด้วยเนาะนี่จะเป็นชาอะไรนะเมื่อกี้ตอนนี้จ้างดื่มชาใช่ป่ะพี่เล็กบอกว่าชอบแก้วแบบนี้มากเพราะว่าแก้วแบบนี้จับแล้วมันจะไม่ร้อนก็เออจริงว่ะมันเป็นแก้วแบบมันเป็นแก้วข้างในอะแล้วก็ข้างนอกครอบใหม่ทีหนึ่งสองชั้นใช่พอจับแล้วก็คือดื่มชาได้แบบไม่ร้อนมือเลยนะคะ
แต่ร้อนปากนิดนึงนะ
ใช่ร้อนปากเหมือนเดิมจับแบบกระดกเงี้ยไม่ได้ลวกนะลวก อืมชานี้หอมมากเลย นี่นะคะ fluffy อันนี้ก็เป็นเค้กเหมือนกันนะแต่ว่ามันดูเหมือนไอแพนเค้กเด้งได้เนาะแต่ไม่ใช่หุย ข้างในมีสตรอเบอรี่ด้วยทุกคนนี่เป็นไส้ของมันเลยเฮ้ยแพนเค้กถล่ม นี่ไงนี่ไงนี่อ่ะมีสตรอเบอรี่
อืม
ที่ป้อนก่อนไม่ใช่อะไร ให้ชิมก่อน <laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อย
อืมอร่อย คือขนมเขาออกแนวญี่ปุ่นอ่ะแบบไม่หวานเกินเนาะอืม
ให้ทั้งลูกเลยอ่ะ
หอม จริงไหมเนี่ย อ๋อ
นี่วิปครีมขาดได้ไง
นี่ แถมใบมาด้วยนะเด็ด
อร่อยอร่อย
<laughs>
เด็ดหมดหมดต้นละหมดต้นละ
อืม อันนี้ก็รสชาติแบบสตรอเบอรี่นมนมนะหอมหวานแป้งเค้กก็เหมือนตัวเมื่อกี้เลยก็คือจะเป็นแป้งเค้กแบบเนยๆนะคะเนื้อแน่นแต่ว่าคือชอบที่สุดก็คือบรรยากาศร้านอะอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นโต๊ะอื่นนะเขาก็แบบมานั่งทำงานอะไรเงี้ยก็จังว่าบรรยากาศร้านคือดีมาก ค่อนข้างเงียบแล้วก็ private สวยที่สำคัญคือถ่ายรูปสวยมากเมื่อกี้ใช้กล้องสดถ่ายอะผิวคือแบบขาวอมชมพูเลยเนาะเออสายคาเฟ่คือต้องมาถ่ายรูปเลยนะสวยจริงๆ
พี่ชอบสตรอเบอรี่
อ๋อพี่ชอบสตรอเบอรี่
อย่าบอกใครเขานะตัวเอง
<laughs> เป็นสายผลไม้ ไม่มีอะไรมาเพิ่ม เสิร์ฟได้เลยนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย มัทฉะลาเต้ ขอบคุณครับ กินก่อนเลย หุยอร่อยมาก แล้วหลอดเขาเหมือนไม่ใช่หลอดพลาสติกเลยอะเหมือนหลอดแบบหลอดแบบรักธรรมชาติอะไม่รู้ใช่หรือเปล่า
รักโลก
เออ รักโลก อร่อย คือชาเขียวญี่ปุ่นแท้ๆเลย รู้เลยว่าแบบเพิ่งบดมา คือหอมและยังมีความแบบติดลิ้นชาญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็ไม่หวานมากอีกแล้ว คือส่วนตัวมังไม่ชอบขนมที่มันหวานเกินไป มันรู้สึกมันเลี่ยน อืม กินได้นิดเดียวแล้วแบบ อืม มันเอียนอะแต่อันนี้อร่อย อืม อืม ชาดีมาก ใครเป็นชาเขียว lover นะคะต้องลองเลย รสชาติแบบชาเขียวนมๆอันนี้อร่อยมาก นี่ อันนี้อลังการมากเลย เอาใจสาวเก่งนะเราเนี่ย <laughs> อันนี้คือไอซ์เชฟไททีเนาะ
<laughs>
ก็เป็นแบบบิงซูนะคะ ที่นี่ก็จะเน้นเหมือนชาเนาะ จากที่สังเกต
ชาไทย
เออ ชาไทย แล้วก็มีชาญี่ปุ่นด้วย แล้วก็มีไอติมชาเขียวด้วยทุกคน ซอนคือแบบว่ากะตักแบบคำหนึ่งแบบใหญ่ๆเลยนะ ซึ่งไส้เขาก็มีเยอะมากนะคะเนี่ย มีแบบพวกผลไม้เนาะ แล้วก็วุ้นอะไรเงี้ย อยู่ตรงนี้หมดเลยเนี่ยล้อมรอบ แล้วก็มีขนมปังด้วยนะคะ บาย หนูทดลอง เย็นฟันแทน
อืม
เฮ้ย เลียนแบบลุงหมากอะ
อร่อย
<laughs> มันคือท่าลุงหมาก <laughs> หืม
เอาเหรอ
อร่อยอะ กำลังดีอะ กินได้แบบไม่เลี่ยนจริงๆ อืม ถ้าไม่หวานอย่างเงี้ย กินหมดได้เนาะ
กำลังดีกำลังดี
อืม
ไม่เลี่ยนเกิน
อ๋อ สรุปอันนี้ไม่ใช่ขนมปังคน มันคือเค้ก
เค้ก
เออ มันเอาเค้กไปชุบแบบชาเขียวอะ แต่มันเหมือนขนมปังมากเลยเนาะ มันคือเค้กที่เรากินมาในทุกๆจาน อืม วุ้น กรึบๆดีนะ
ยังไม่ได้ลองให้ตังลองก่อน
<laughs> แล้วเนี่ยนะคะ แบบมีนี่ด้วย ชานมไข่มุก เออ มันคือชานมไข่มุก <laughs> ชิมก่อน <laughs> อือหือ ชาจ๋ามากเลยเนาะ คือชาเขียวจริงๆ
เข้มข้นดี
เข้มมาก แต่ไม่ขมนะคะ แบบนมนม หอมมากเลย ก็คือทุกๆเซตเนี่ย เหมือนจะมีชามาให้หมดเลยเนาะ
ดื่มชาด้วยนะ
ดื่มครับ ขอบคุณครับ
เชิญ
แด่การเดทของเราในวันนี้ <laughs> อืม และอันนี้ก็คือซูเฟ่ แล้วก็ไอติม brown sugar อุ้ยน่ากินมากอุ้ยดูนี่ร้อนๆเลย เขาบอกว่าอันนี้ระวังร้อนนะคะ อย่าไปจับจานอุ้ยดูแป้งมันดิ มันดูแบบแฉะๆอะอร่อยแน่เลย ร้อนๆด้วย อืม อันนี้อร่อยที่สุดตั้งแต่กินมาอ่ะ อืม อร่อยมาก แป้งนุ่มหวานแบบหอมเนยสุดๆ แล้วมันมีน้ำผึ้งด้วยหวานอร่อย แล้วขอบมันอะกรอบๆเนาะ กินผสมแบบได้มากอันนี้
กรอบนอกนุ่มใน
อืมชอบอ่ะ ขอบคุณค่ะ อืม อร่อยเวอร์ ถูกใจ
ปิดปิดท้ายที่ดีมาก
เออ ใช่ โอ้ยอร่อยแบบ สุดๆไปเลยอะ มาแนะนำนะคะ ต้องสั่งอันนี้นะ แล้วก็ไอติม brown sugar จะเป็นยังไง อุ้ย หอมมาก หอมน้ำตาลไหม้เลยอะไอติม
อืม
เอ๊ะหอมเนาะ
เออไม่เคยกินอ่ะ
เออ ไม่เคยกินเลยอะเออ เด็ดอะ อันนี้เป็นการปิดท้ายในการเดทที่ดีมากนะคะ สาวประทับใจเอาหัวใจไปเลยชิง <laughs> อร่อยที่สุด
อืม
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ฮึบ <laughs> ทันไหม
ได้มาย้อนวัย มาเดทที่สยาม ไม่ได้
ก็ดีนะไม่
ไม่ได้มากี่ปีแล้ว
นับแป๊บ
นับดิ ให้ยืมนิ้วอะ เออ
โอ้โห
อ่ะให้ยืมอีกอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วนะพอแล้วเยอะไปเนาะ
ประมาณสิบ ห้าปีพอ
โอ้โห
เออจริง
ก็จริงนะจริงๆอ่ะตัวจังเองก็ไม่ค่อยได้มาสยามบ่อยเนาะแล้วก็จะมีช่วงที่แบบอยู่มัธยมปลายอ่ะ high school หลังเลิกเรียนก็จะมาแบบนั่งทานข้าวที่พารากอนกับเพื่อนทุกเย็นเลยช่วงนั้นเออพอโตมาก็ไม่ได้มาแล้ว
ใช่
ถ้าพี่เล็กสยามก็จะอยู่ที่ไหนก่อนก่อนเซ็นเตอร์พอยต์ปะ
สยามเหรอหลังโรงหนังสยามลิโด้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ลิโด <laughs> เก่าจริง
เก่า
ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะเด็กชายขาวที่อุตส่าห์พามาเดทที่ร้านขนมอัร่อยมากขอบคุณค่ะ
คร บ
ก็ฝากติดตามช่องของเด็กชายขาวด้วยนะคะ ไม่มีเนาะไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ก็วันนี้เราขอตัวไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมเช่นกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็ใครอยาก request อยากเห็นคลิปแบบไหนอีก หรืออยากเห็นเด็กชายขาวอะไปทำอะไรอีก หรือมาในช่องบ่อยๆ ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย